And both of these fighters here weighed in at 54 kilograms. Once again, standing here in the blue corner, this fighter is 30 years of age, stands 163 centimeters tall, with a professional fight record of 29 fights, 19 wins,
โอ้โห สาววัย 30 ปีจากสเปนครับ ยิ้มสยองเลยครับ
representing Spain. Please give it up for Paloma Ara.
พาโลมาอารานส์ครับโอ้โหรอยยิ้มเธอนี่แหมดูสยองยังไงไม่รู้ก็บอกไม่ถูกครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 20 ปีจากชัยภูมิประเทศไทย สูง 163 เซนติเมตรชกมาแล้ว 38 ไฟต์ชนะ
สาวสามยอครับยอดยาหยี
30 ขอเสียงปรบมือให้ยอดยายี
อ.
อตอนรงค์ from Thailand.
ต่อณรงค์ศักดิ์จากชัยภูมิ
มาเทียบโปรไฟล์ครับ163เซนติเมตรเท่ากันอายุต่างกัน10ปีครับ20กับ30ครับ ต้องดูครับว่า ดูพาโลมายิ้มเดินเข้ามาครับ หน้าตานี่เอาเรื่องเลยครับ ยอดยาหยีก็ ดูจังหวะอยู่ครับออกแข้งครับ
จะจบยังไงครับคู่นี้ แข้งซ้ายนี่ออกได้ดีครับแข้งหน้าโอ้โหแต่ขวาของพาโลมา
โอ้ไม่เบาทั้งคู่อะครับ
โอ้แข้งขวาหวดแรงครับพาโลมา
โอ
ตบฮุกซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
้ยหมัดซ้าย มีอาการเลยครับ โอ้ยังว่านวม hardcore ครับ ยอดยาหยี
ตาหยีเลยครับเจอหมัดของพาโลมา
แล้วดู คันหน้าพาโลมานี่ครับ
โอ้โห1-2ครับเต็มๆยังอยู่ได้ครับยอดยาหยี
โอ้ยสับล่าง โอ้ยโดนหมัด เอายังไงครับยอดยาหยี
โอ้โดนหมัดลำตัวแล้วอาการไม่ค่อยดีครับเจอหมัดไปที่ศีรษะอีก
โอ้ล่างสลับบนนี่ โอ้กัดฟันแน่นเลยครับยอดยาหยี
เจอลำตัวโอ้ยมีอาการครับ
โอ้ย
โอ้โห ตอนนี้เริ่มจะนิ่งแล้วครับยอดยาหยี เดินเข้ามาแต่ว่าอาวุธไม่มีเลยครับแม่พาโลมานี่หวดมันเลยครับ
โอ้ย เป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่เลยครับโอ้ยโดนอีก 1-2
มีคืนบ้างครับเริ่มจะมาบ้างแล้วครับ
ตั้งสติช้าๆครับยอดยาหยีครับใจเย็นๆครับโอ้
โอ้โหมีอาการครับเจอลำตัว
ย ลำตัว
ตัวแข็งครับเจอศอกอีกแล้ว ดันไปฟันศอกโอ้โหไหวไม่ไหวครับยอดยาหยีอาการไม่ดีครับ
ยอดยาหยีต้อง ยืดหยุ่นหน่อยครับโอ้ย
โอ้โหยืดไม่ไหวแล้วครับเจอลำตัวไปเยอะเลยครับโอ้โห สะสมทรัพย์มาครับ
โอ้ไม่ไหวครับโอ้ไปเลยครับเจอลำตัวเข้าไปครับยอดยาหยี โอ้นอกจากหน้าตาดุแล้วครับ
โหดจริงๆครับวันนี้พาโลมาอาลานซ์
โอ้ ยมาเรามาจืนดูเนี่ยครับ
ก็ดูด้วยความเป็นห่วงนะครับ
หน้าตาอย่างกับนางเอกหนังสยองขวัญนะครับพาโลมาครับ
โอ้โหโดนลำตัวไปนี่หายใจไม่ทันครับมันจุกมันเสียดครับ
โอ้รอยยิ้มนี่เป็นรอยยิ้ม แห่งผู้ชนะครับดูภาพช้าครับ ต่อยลำตัวเนี่ยครับมีอาการเลยครับ ต่อยบนยังพอทนได้ครับแต่ลำตัวนี่สิครับ ยอดยาหยีบอกให้ต่อยหน้าครับไม่ใช่ท้องครับ ดูครับ1 2 3 4หมัดสุดท้ายนี่ก็ ไม่มีผลอะไรแล้วครับ
โอ้เรียมเหลือทนเลยครับแบบนี้ ดูกันอีกครั้งครับแม่เข้าเต็มๆทุกหมัดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้มาแบบนี้ยอดยาหยีก็ยับสิครับ
แล้วต่อยเร็วด้วยนะครับนี่ครับเริ่มมีอาการแล้วนะครับ
แล้วดูจังหวะออกหมัดนะกระตุกต่อยของพาโล มาเนี่ยครับ
We have our winner by way of TKO in round number 1. Please give it up for the blue corner.
แล้วก็เป็นสาวสเปนครับพาโลมาอารานส์ครับออกหมัดได้อย่างดุดันครับเอาชนะ Knockout ไปในยกที่1เองครับ